ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เที่ยวที่สี่ครับเที่ยวที่สี่ของการลากลากพ่วงนะแต่ ดูลักษณะแล้วสงสัยจะได้ไปแม่เดี่ยวและให้เขาขึ้นลูกคอยครับ ให้เขาขึ้นลูกคอยเพราะเราเราไม่คอยนะ มันจะเป็นการ เสียเวลาเสียรอบ อยู่อยู่ตาตาช่างขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย นี่ครับ ถ้าเราก็คอย ตัวแม่อีกประมาณสองสามสองสามคัน วันนี้สงสัยจะได้ไปเดี่ยวกันครับแล้วก็ถอดลูกไว้นี้ ให้เขาขึ้นลูกคอยเลย ก็กระบะก็เริ่มแบะออกแล้ว อาจารย์โอชอบดันมาทางซ้าย <laughs> กระบะแบะซ้าย เมื่อก่อนชาวไร่เขาจะ คอยเนาะ เขาจะคอยเขาจะมาจอดคอยรถ แต่ทีนี้ รถ รถได้มาจอดคอยชาวไร่แล้วทีนี้ รถมาก็จอดคอย พออ้อยเริ่มเริ่มที่จะเบาบางแล้วครับ อ้อยเริ่มที่จะเบาบางลงแล้ว จาโหนจัดไปไม่ต้องบอก เที่ยวนี้วิ่งเดี่ยวไปก่อนครับและเที่ยวหลังมาคอยลากลูก เป็นลากลูกเที่ยวที่สี่ไป อ้อยยาวๆก็ยื่นดีจริงๆจาโหนนี่ ยื่นเสมอไปเลย ดูเราเหลืออ้อยแค่กี่คันน่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าคันหกคันเนาะเริ่มมาเรื่อยๆครับ เพราะเราจะไม่คอย เพราะเราจะไม่คอย พอเราไปเพราะเดี่ยวมันได้ลงเร็วอยู่แล้ว วิ่งเดี่ยวไปได้ลงเร็วเราก็ กลับมาค่อยลากลูกไปครับ วันนี้จาหนูเขากะว่าจะไปตักดินนะสงสัยไม่ได้ตักหรอก เพราะต้องคอย ยกตัวลูก เที่ยวต่อเที่ยว ของตะเบ้าเมื่อกี้ไปสวยงามเลยอ่ะ ไปสวยเลยของตะเบ้าเมื่อกี้อ่ะ น้ำหนักได้ด้วย อ้อยหลังๆมาไม่ค่อยได้จอดนานครับก็ เป็นอ้อยสดมาก็ยกใส่ยกใส่ไปเลยน้ำหนักได้ โน่นโน่นบอกโชเฟอร์เขาด้วยใส่ตรงไหนโน่ หน้าไหมหรือหลัง หลังวะ ปึ๊บ แล้ว โอ้สายพานไหม้แล้ว ต้องไปดูตาแกหน่อย ใช่สายพานมันไหม้หมดแล้วนี่ อ่าถอยไปถอยไป ถอยแล้วพุ่งมาใหม่ ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ <laughs> ถอยแล้วพุ่งมาใหม่ถอยแล้วพุ่งใหม่ โอ้ถ้าใส่สายพานสามเส้นนะแรงกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวถอยไปอีก มันสายพานสองเส้นมันเลยนั่น พอพอพอ พอเดี๋ยวไปตกหลุมยากอีกแหละมาเลย
ตกหลุมมันบ่นี่
ตกแล้ว มา โยกโยกเอา ตา เดินหน้ามาเลยพอพอเดินหน้ามาเดี๋ยวมันตกหลุมยากเลย ไปเลย ไป ไปพุ่งไป ไปเลย <laughs> แค่สายพานสองเส้นครับ ไป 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 ถ้าแกใส่สามเส้นนะไม่เป็นไรดอกใส่สองเส้นมา <laughs> นั่นแหละมันต้องใส่สามเส้น แกใส่สองเส้นเห็นไหมมันก็กินเสียสายพาน
หมุนบ่ทันกัน
นั่นแหละ ก็ขึ้นได้แล้วครับ น้ำหนักก็อยู่ที่สองไอตันกว่าๆมั้งถึงสองตันไหมนี่ <laughs> ตาใส่สามเส้นเนอะทีนี้ วันนี้เราไปเดี่ยวกันครับ คลิปนี้ bye bye ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ได้วิ่งเดี่ยวครับเพราะเดี๋ยวเราจะจอดลูกไว้นี่ เดี๋ยวเราไปเดี่ยวก่อนสวัสดีครับ